ลูกขวัญของแม่ หญิงพิมลคิดอยู่ในใจ ถ้าเป็นไปได้ แม่อยากให้ลูกมาเข้าฝัน ว่าผู้ใดเป็นตัวต้นเหตุทำให้ลูกคิดสั้น หลังจากนั้นแม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดทีเดียว เมื่อพระสงฆ์สี่รูปเดินพ้นเขตศาลาสวดศพไปแล้ว หญิงพิมลได้ตัดสินใจเดินไปหาแม่เมียน โดยความอยากรู้ เธอมีแรงสังหรณ์ใจว่าบ่าวผู้นี้น่าจะมีส่วนรู้ตื้นลึกหนาบางเกี่ยวกับการเสียชีวิตของขวัญจิต เธอจึงรีบเดินไปหาและจับมือบ่าวผู้นี้ไว้แน่น พลางเอ่ยปากถามด้วยซุ้มเสียงเบาๆว่า พี่เมียนไม่รู้บ้างเลยเหรอคะ ว่าใครเป็นต้นเหตุให้ขวัญจิตฆ่าตัวตาย ฤๅภูผาต่ำแผ่นดินสูง เป็นนวนิยายเสียง ซึ่งแต่งโดยนักเขียนในนามปากกาวัยชัน ผู้เป็นคุณพ่อของเอก ซึ่งเป็นผู้อ่านหรือผู้พากย์เสียงค่ะ ตอนที่ ยี่สิบห้า อีกมุมหนึ่งของศาลาสวดศพ หญิงพิมลกับนายขจรและบุตรหญิงชาย ซึ่งเป็นพี่สาวคนโตและพี่ชายคนรองของขวัญจิต นั่งอยู่รวมกัน ระหว่างนั่งฟังพระสวด นายขจรอดใจไม่ได้ที่จะเหลียวมามองผู้เป็นภริยาอย่างใจจดใจจ่อ เขาเองก็รู้สึกหดหู่และสะเทือนใจไม่น้อยไปกว่าหญิงพิมล ซึ่งนั่งนิ่งเงียบมีแต่น้ำตาที่ไหลอาบแก้มอยู่ตลอดเวลา บางครั้งเพื่อให้กำลังใจ เขาจะเอื้อมมือไปแตะแขนของเธอเพื่อไม่ให้ภริยาเกิดความรู้สึกโดดเดี่ยวเกินไป หญิงพิมลเพ่งมองรูปถ่ายหน้าศพของบุตรสาวเหมือนใจจะขาด เธอบรรจงร้อยมาลัยอย่างสุดฝีมือเพื่อมาวางประดับไว้ที่รูปถ่ายของบุตรสาวคนเล็ก บุตรสาวคนนี้ไม่ใช่หรือที่เคยช่วยนำพวงมาลัยที่เธอเคยร้อยไว้ เอาไปเร่ขายตามท้องถนนในช่วงเวลาหนึ่งที่ชีวิตตกอับยิ่งนัก ยิ่งมองหน้าลูกสาวในภาพถ่าย เธอก็ยิ่งสะท้อนใจ ถ้าลูกยังอยู่กับเธอ เวลามีเรื่องเดือดร้อนใจ ก็น่าจะเป็นที่พึ่งกันและกันได้ เธอเชื่อว่าขวัญจิตคงจะไม่มีความลับกับเธออย่างแน่นอน การที่บุตรสาวพลาดพลั้งไปกับชายคนรัก ก็ถือเป็นเหตุสุดวิสัยของหนุ่มสาวที่อาจจะลืมตัวโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ทำไมเธอถึงไม่เคยเห็นหน้าเพื่อนชายคนใดคนหนึ่งที่เคยสร้างรอยมลทินจะมาปรากฏตัวให้เห็นเลย ลูกขวัญของแม่ หญิงพิมลคิดอยู่ในใจ ถ้าเป็นไปได้ แม่อยากให้ลูกมาเข้าฝัน ว่าผู้ใดเป็นตัวต้นเหตุทำให้ลูกคิดสั้น หลังจากนั้นแม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดทีเดียว เมื่อคิดถึงเรื่องราวของลูกจบแล้ว เธอก็มองไปอีกด้านหนึ่งของศาลาที่มีพี่สาวสองคนนั่งคุยกัน ให้รู้สึกน้อยใจและไม่เคยรู้สึกอบอุ่นเลยเมื่อเห็นพี่สาวอีกคนหนึ่งที่มีท่าทางเย่อหยิ่งถือตัว ไม่เคยแม้แต่จะพูดปลอบใจให้เธอคลายความเศร้าโศก หญิงพักผู้ไม่เคยเห็นใจใครทั้งสิ้น เธอคิดถึงแต่ตัวเองเป็นใหญ่ เหมือนดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะจักรวาล ที่ดาวบริวารใหญ่น้อยจะต้องห้อมล้อมตัวเธอ ซึ่งมีความสำคัญมากที่สุด ในบริเวณที่อยู่ใกล้ๆกับหญิงพราวและหญิงพัก หญิงพิมลก็ได้เห็นสมาชิกในครอบครัวของเจ้าสัวแดนไทยที่มาร่วมในงานสวดศพด้วย ไม่ว่าจะเป็นเดชาวัฒน์กับหยกฟ้า คู่สามีภริยาที่เพิ่งแต่งงานได้ไม่นาน และงานสำคัญของบุคคลทั้งสอง หญิงพิมลกับนายขจรก็ไม่ได้ไปร่วมงานด้วย เพราะเกรงว่าจะทำตัวไม่ถูก หากจะนับญาติกับคู่สมรส เธอก็นึกไปเองว่าตัวเองช่างต่ำต้อยเสียในกระไร มีเพียงลลิตนยากับลมรันที่เป็นคู่หมายและนั่งอยู่ด้วยกันที่เข้ามาไหว้เธอในฐานะญาติผู้ใหญ่และกล่าวแสดงความเสียใจในการจากไปของขวัญจิตอย่างจริงใจ ใกล้ๆกับลลิตนยาก็ยังมีแม่เมียน ซึ่งเธอแน่ใจว่าหล่อนจะต้องเคยได้กระเซ็นกระสายว่าใครบ้างที่เคยใกล้ชิดและเป็นสาเหตุให้บุตรสาวของเธอคิดสั้น แต่คนอย่างหญิงพิมลก็ได้แต่นิ่งเงียบเหมือนน้ำท่วมปาก ไม่กล้ากระโตกกระตาก เวลาที่ผ่านไปไม่ได้ช่วยให้มีความมั่นใจในตัวเองว่าเธอก็เป็นธิดาคนหนึ่งของประมุขวังพิพิธพัฒนาเวชการประพฤติผิดธรรมเนียมไทยอันเสียหายในอดีตทำให้ต้องซ่อนความรู้สึกขมขื่นเอาไว้คนเดียว เหมือนความทุกข์ทั้งหมดได้มาลงอยู่ที่เธอ จนสุดที่จะแบกรับเอาไว้อีกแล้ว แม้แต่กับลลิตนยาซึ่งเป็นบุตรสาวคนสุดท้องของคุณหญิงพราว เธอก็ไม่กล้าแสดงตัวเป็นน้าอย่างเต็มที่ การเป็นบุตรสาวของนายแดนไทย ซึ่งเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียง และได้แสดงความเมตตารับบุตรหญิงชายทั้งสองคนของเธอเข้าทำงาน ทำให้คิดว่าตัวเองได้รับความปราณีมากแล้ว การที่จะไปนับญาติแสดงความใกล้ชิดกับหลานคนนี้ เป็นสิ่งที่ต้องหักห้ามใจไม่พยายามเข้าไปแสดงตน และสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดขณะนี้ก็คือ คุณหญิงพราว ซึ่งเป็นพี่สาวคนโต ได้กำชับไม่ให้เธอบอกกล่าวเรื่องการเสียชีวิตของขวัญจิตให้หม่อมพร้อมผู้เป็นมารดาได้รับทราบ เพราะเกรงว่าผู้เป็นมารดาจะเกิดอาการช็อก และเป็นอันตรายต่อโรคหัวใจ เวลาทุกคนจะแต่งชุดดำเพื่อไปงานศพ แม่แม้นซึ่งเข้าใจสถานการณ์ดีจะเป็นคนรีบพาหม่อมพร้อมเข้านอนเร็วกว่าปกติ เมื่อพระสงฆ์สี่รูปเดินพ้นเขตศาลาสวดศพไปแล้ว หญิงพิมลได้ตัดสินใจเดินไปหาแม่เมียนโดยความอยากรู้ เธอมีแรงสังหรณ์ใจว่าบ่าวผู้นี้น่าจะมีส่วนรู้ตื้นลึกหนาบางเกี่ยวกับการเสียชีวิตของขวัญจิต เธอจึงรีบเดินไปหาและจับมือบ่าวผู้นี้ไว้แน่น พลางเอ่ยปากถามด้วยซุ้มเสียงเบาๆว่า พี่เมียนไม่รู้บ้างเลยเหรอคะ ว่าใครเป็นต้นเหตุให้ขวัญจิตฆ่าตัวตาย ใบหน้าซีดขาวของผู้ถามและริมฝีปากที่สั่นระริกทำให้ผู้เป็นบ่าวเกือบจะหลุดปากบอกเล่าความลับคับอกออกมาแล้ว แต่เมื่อนึกถึงความวุ่นวายและปัญหาต่างๆที่จะตามมาทำให้หล่อนจำเป็นต้องเก็บปากเก็บคำอีกตามเคย พูดได้แต่เพียงว่า เมียนไม่ทราบหรอกค่ะคุณหญิง เพราะคุณขวัญเธอเป็นคนเก็บตัวและเงียบเฉย ก่อนๆนี้เคยเห็นเป็นเด็กร่าเริงบ้างก็จริง แต่ระยะหลังๆทำตัวเหมือนคนมีปัญหา ถามอะไรก็ปฏิเสธทุกครั้ง ขนาดถามว่าเธอกำลังจะเรียนจบปีนี้ใช่ไหม เธอก็ยังพูดเป็นในๆว่าเธอเริ่มจะมีสมาธิสั้น จำอะไรไม่ค่อยได้ อ่านหนังสือเรียนก็ไม่รู้เรื่อง กลัวอย่างเดียวว่าจะเรียนไม่จบ จริงๆนะคะ เธอพูดแค่นี้เอง แต่ว่าทำไมถึงคิดสั้น เธอไม่เคยบอกเล่าค่ะหลังจากปฏิเสธไม่รู้เรื่องรู้ราวไปแล้ว แม่เมียนนึกเสียใจอยู่เหมือนกันที่เธอพยายามปกปิดข้อสงสัยที่เกี่ยวข้องกับเดชบดินทร์ แต่เมื่อเหตุการณ์ล่วงเลยมาถึงขนาดนี้แล้ว หากมัวฟื้นฝอยหาตะเข็บ ก็รังแต่จะสร้างความร้าวฉานมากขึ้น การปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นดูจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด เพราะถึงผลการชันสูตรพลิกศพจากทางการจะบ่งบอกว่าขวัญจิตกำลังตั้งครรภ์ แต่เมื่อเธอทำอัตวินิบาตจบชีวิตตนเอง ทุกอย่างก็จำเป็นต้องยุติลงด้วย เพราะไม่มีหลักฐานอื่นที่จะเอาผิดผู้ที่ก่อให้เกิดรอยมลทินหรือปัญหาดังกล่าว เมื่อหญิงพิมลผละออกไปแล้ว แม่เมียนอดนึกถึงคุณตามหรือเดชบดินทร์ไม่ได้ บุคคลผู้ที่ไม่เคยคิดจะมาร่วมงานศพหรือมาขอขมาใดๆทั้งสิ้น เขาหายหน้าไปจากบ้านพร้อมกับลูกเต่า ทำทีเหมือนว่ากำลังหวาดกลัววิญญาณของผู้เสียชีวิตตามมาหลอกหลอน ซึ่งที่จริงแล้วการหนีหน้าดังกล่าวเป็นการซ่อนรอยพิรุธไม่ให้มีใครจับได้นั่นเอง เมื่องานฌาปนกิจศพขวัญจิตผ่านไปแล้ว บ้านตาลสองยอดก็มีแต่ความเงียบเหงา บ้านที่ใหญ่โตและโอ่อ่าที่สุดในย่านนี้ยังเต็มไปด้วยความเศร้าซึม ปราศจากชีวิตชีวาผิดแผกไปจากที่เคย แม้แต่ลลิตนยาก็เงียบขรึมไปกว่าเดิม เธอเลิกเล่นเปียโนชั่วคราว มักชอบออกมานั่งอยู่คนเดียวเงียบๆตามลำพังที่หน้าบ้าน ตรงบริเวณที่มีสวนคดเคี้ยวรูปทรงเลขาคณิต ที่เธอเคยวิ่งเล่นซ่อนหากับขวัญจิตสมัยเป็นเด็ก ดวงตาของสาวน้อยเหม่อลอย ดูเหมือนเธอจะเริ่มเข้าใจชีวิตมากขึ้น ถึงแม้ว่าลลิตนยาจะไม่ได้เห็นภาพตอนที่มีการตัดเชือกที่ใช้ผูกคอเด็กสาวเอาลงมาจากต้นไทร ภาพที่น่ากลัวยิ่งนัก แต่เธอก็ได้รับรู้ว่าภายในโลงศพที่มีพระนั่งสวดพระอภิธรรมอยู่นั้น มีร่างกายที่ไร้วิญญาณของบุคคลที่เธอเคยสนิทสนมใกล้ชิดต้องนอนอยู่ตามลำพังอย่างโดดเดี่ยว คุณหญิงพราวได้ปรึกษาหารือกับท่านเจ้าสัว ในที่สุดได้ข้อตกลงว่าจะเรียกเจ้าหน้าที่ของเทศบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัย และมีรถที่จะใช้ขนวัสดุที่ต้องการทิ้งครบครันให้มาช่วยตัดต้นไทรใหญ่ให้ราบเรียบ ถึงต้นไทรอายุนับร้อยปีต้นนี้จะดูสวยงามและใหญ่โต มีอยู่ดั้งเดิมตั้งแต่ก่อนมีการก่อสร้างบ้าน แต่หากยังมีปรากฏอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไป ก็รังแต่จะเตือนตาเตือนใจให้ระลึกถึงเหตุการณ์ที่น่าสยดสยอง บุคคลผู้สั่งตัดรู้ดีว่าการตัดต้นไม้ต้นนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ โดยไม่ได้คิดถึงต้นเหตุว่าเกิดจากใครที่เป็นคนสร้างปัญหา ความจำเป็นที่คิดว่าต้องการกำจัดต้นไม้ที่เป็นอัปมงคล ทำให้ลืมนึกไปว่าแต่ก่อนหญิงพราวเคยเชื่อถือเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือดวงวิญญาณของผู้ที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด เพราะฉะนั้นเธอจะนำเครื่องสังเวยมาเซ่นไหว้ให้สิ่งที่ไม่มีตัวตนที่ต้นไทรนี้ทุกๆปี เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่จำเป็นต้องตัดต้นไทรให้สิ้นซาก เธอจึงจุดธูป พูดจาออกมาดังๆว่าขอให้เหล่ารุกขเทวดาหรือบรรดาสัมภเวสีที่สิงสถิตอยู่ณต้นไทรแห่งนี้ โปรดไปหาที่อยู่เสียใหม่ เพราะเธอเกรงว่าจะมีเรื่องไม่ดีไม่งามเกิดขึ้นอีก ขณะเดียวกันคุณหญิงพราวก็มีความคิดอีกด้านหนึ่งว่า เธอต้องการให้ดวงวิญญาณของขวัญจิตไม่ยึดติดอยู่กับที่ตรงนี้ เพราะอาจจะทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านต้องหวาดผวาอีกต่อไป เมื่อสั่งตัดต้นไทรที่มีรูปทรงสวยงาม มีอายุเก่าแก่นับร้อยปี และเคยเป็นที่คุ้นตาบรรดาชาวเรือที่ผ่านไปแถวนี้แล้ว ทำให้ที่ดินบริเวณนั้น ดูปลอดโปร่งโล่งตามากขึ้น จนทำให้แลเห็นบ้านสองหลังที่สร้างขึ้นใหม่สำหรับเดชบดินทร์และเดชาวัฒน์อย่างชัดเจน บ้านของเดชาวัฒน์ปิดตายเพราะเจ้าตัวได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านภริยาเรียบร้อยแล้ว แต่บ้านของเดชบดินทร์แค่ถูกปิดเงียบไว้ชั่วคราว เหมือนผู้ครอบครองหวั่นเกรงความผิดและพยายามหนีหน้าบุคคลที่รู้ตื้นลึกหนาบาง ทำให้คุณหญิงเพรามั่นใจมากขึ้นว่าบุตรชายของเธอเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายเช่นนี้ เดชบดินทร์หลบหน้าหลบตาไปอยู่ที่บ้านพักของผู้เป็นบิดา ซึ่งเป็นบ้านเก่าแก่ของตระกูลในโรงงานแป้งมันที่จังหวัดระยองได้ไม่นาน พอคิดว่าเรื่องเลวร้ายต่างๆเริ่มเข้าที่เข้าทางและบรรเทาลงบ้างแล้ว เขาจึงกลับมาที่บ้านตาลสองยอดตามเดิมพร้อมด้วยลูกเต่า การกลับมาครั้งนี้เป็นการกลับอย่างเงียบเชียบผิดวิสัย เขาไม่แสดงอาการมุทะลุดุดันกับคนในบ้านเหมือนแต่ก่อน ใช้วิธีเก็บตัวเงียบอยู่ตามลำพัง เมื่อลูกเต่าเริ่มรู้สึกเหงา หล่อนก็มีทางออกโดยใช้วิธีเดินออกจากบ้านไปพูดคุยกับนายคำนูน พ่อค้าไก่ย่างและส้มตำในตลาด ซึ่งขณะนี้มีความสนิทสนมและพูดจากันอย่างคุ้นเคยมากขึ้น ลูกเต่าหายไปไหนมาตั้งหลายวัน ผมคิดถึงรู้ไหม พ่อค้าไก่ย่างเอ่ยปากถามขณะกำลังสาละวนกับการหยิบมะละกอสับใส่ลงไปในครกเพื่อทำส้มตำปูดองตามคำสั่งของลูกค้าสาว ส้มตำของเขามีรสชาติถูกปากลูกค้าทั่วไปไม่แพ้ไก่ย่างที่ขึ้นชื่อ ลูกเต่าไปพักที่ระยอง ที่นั่นเป็นบ้านพักดั้งเดิมของท่านเจ้าสัว คุณตามบอกว่าต้องหลบไปพักผ่อนสักระยะหนึ่ง เพื่อไม่ให้เครียด เพราะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นในบริเวณบ้าน เมื่อมีคนมาผูกคอตายที่ต้นไทรใกล้ๆบ้านของเรา พี่นูนรู้ไหม ว่าคุณตามเป็นคนขี้กลัว โดยเฉพาะถ้าเป็นผีแม่ลูกอ่อนอย่างคุณขวัญจิต เพียงแค่เพื่อนชายถามหน่อยเดียว มายาวีก็มีเรื่องตอบมากมาย โดยหล่อนไม่คิดจะปกปิดเรื่องราวของผู้อื่น พร้อมกับขยายความต่อไป เป็นเพราะคุณขวัญท้องไม่มีพ่อ พอผู้ชายไม่ยอมรับ เธอก็เลยคิดสั้น ลูกเต่าได้ความว่าคุณขวัญกำลังจะเรียนจบปีนี้พอดี ดันมาเกิดเรื่องซะก่อน คนอะไรก็ไม่รู้ โง่ชะมัด สู้ลูกเต่าก็ไม่ได้ เรียนสูงก็ไม่ได้เรียน ถ้าเป็นลูกเต่านะ หากผู้ชายไม่ยอมรับผิดชอบ เราก็แค่อุ้มท้องไปหาหมอเอาออกก็หมดเรื่อง ไม่เห็นจะยากอะไร เมื่อฝ่ายหญิงกล้าวิพากษ์วิจารณ์อย่างเสียหาย ฝ่ายชายจึงถือโอกาสผสมโรง จนกลายเป็นหัวข้อสนทนาอีกนาน ลูกเต่ารู้ไหม พี่นูนเองก็เคยขายส้มตำให้คุณขวัญจิตนะ เขาออกมาสั่งซื้อด้วยตนเอง รู้สึกจะไม่ชอบของเผ็ด ให้ใส่พริกแค่เม็ดเดียว ดูท่าทางแล้วก็เป็นคนเฉยๆ ไม่ได้ไวไฟอะไร นึกไม่ถึงเลยว่าจะท้องไม่มีพ่อ พอคิดจบชีวิตตนเองอย่างง่ายๆ แทนที่จะเป็นผลดี กลับทำให้ไอ้ผู้ชายคนนั้นนอนหัวเราะสบายไปละ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น ใช่ อย่างที่พี่นูนพูดนั่นแหละ ป่านนี้ไอ้ผู้ชายที่ทำให้ท้อง มันคงสบายอกสบายใจ ไม่ต้องยุ่งยากทั้งขึ้นทั้งล่อง มายาวีพูดเสริมอย่างสนุกสนาน ขณะใช้มือคีบส้มตำเข้าปากอย่างไม่พิถีพิถัน ว่าแต่ไอ้ผู้ชายที่ทำให้คุณขวัญจิตท้อง ไม่ใช่แฟนของลูกเต่าแน่นะ นายคำนูนแกล้งยั่ว แต่มีผลให้ฝ่ายหญิงทำตาเขียว โกรธจนหัวฟัดหัวเหวี่ยงขึ้นมาทันที พูดอะไรบ้าๆ ระวังปากเอาไว้บ้างนะพี่คำนูน เรื่องคอขาดบาดตายอย่างนี้ จะพูดเล่นได้ยังไง เดี๋ยวก็ได้เดือดร้อนกันไปหมด คนรูปร่างหน้าตาอย่างคุณขวัญจิต ไม่มีใครก็สนใจนักหรอก โดยเฉพาะกับคุณตาม เธอเป็นคนมีรสนิยมสูง ต้องคนสวยๆ มีเสน่ห์อย่างลูกเต่าเท่านั้น เขาถึงจะเล่นด้วย เปล่านะ พี่แค่พูดเล่น ไม่ได้จริงจังอะไร ฝ่ายชายทำท่าตกอกตกใจที่เห็นฝ่ายหญิงแสดงอาการโกรธขึ้นจริงๆจังๆ นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่คบหากันมา หล่อนยังไม่เคยแสดงอาการไม่พอใจเหมือนครั้งนี้ เมื่อถูกปลอบประโลมจนหายโกรธแล้ว ลูกเต่าจึงเริ่มต้นสอบถามฝ่ายชายถึงเรื่องส่วนตัว แสดงอาการอยากรู้อยากเห็นจนออกนอกหน้า แต่พี่นูนยังไม่ได้บอกลูกเต่าเลย ว่าพี่มีครอบครัวหรือยัง คำถามนี้ทำให้ฝ่ายชายนิ่งอึ้งไปพักใหญ่ ก่อนจะตอบเลี่ยงๆว่า พี่ยังเป็นโสด โสดซิงๆด้วย ตอนหนุ่มกว่าเนี้ย เคยมีผู้หญิงแถวบ้านมาวอแวเหมือนกัน แต่พี่ไม่เล่นด้วย คนเราถ้ามันจนกับจนเหมือนกัน จะเข้าลักษณะเตี้ยอุ้มค่อม สู้แยกตัวมาทำมาหากินที่กรุงเทพไม่ได้ ทำมาค้าคล่องกว่าอยู่บ้านนอก มีโอกาสเก็บเงินเก็บทอง และถ้าโชคดีก็ยังมีโอกาสได้เจอผู้หญิงสาวๆสวยๆ เป็นนางเอกหนังอย่างลูกเต่า เห็นทีว่าคราวนี้พี่จะต้องสละโสดเป็นแน่ คำตอบของนายคำนูนทำให้มายาวีหัวเราะร่วน หล่อนรู้สึกมีความสุขจนอดไม่ได้ที่จะเปิดเผยความในใจว่า พี่นูนนี่ไม่ใช่ย่อยเลยนะ ไม่ใช่แค่ขยันทำมาหากินอย่างเดียว แต่ฝีปากก็ยังมีเสน่ห์ไม่เบา ถ้าหากลูกเต่าได้เจอพี่ก่อนคุณตาม ลูกเต่ามีหวังหนีตามมาอยู่กับพี่ก็ได้ พอได้ยินฝ่ายหญิงพูดจาเปิดโอกาสให้ นายคำนูนรีบพูดต่ออย่างผู้เชี่ยวชาญเรื่องมารยาหญิง ไม่ตรงกับที่พูดว่ายังอยู่เป็นโสดและไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับใคร แต่เอาเถอะ ลูกเต๋าจะมีคุณตามเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วก็จริง แต่เมื่อใดที่เกิดอาการเหงา ปลอดคนและคิดอยากเที่ยวก็ให้บอกล่วงหน้า พี่จะได้หยุดขายของและเราไปเที่ยวหาความสุขใส่ตัวกัน นายคำนูนถือโอกาสอย่างดูท่าทีของฝ่ายหญิง ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะรู้คำตอบไว้ล่วงหน้าแล้ว ว่าหล่อนไม่ใช่คนเรื่องมาก และปากกับใจออกจะตรงกันมากกว่าผู้อื่น เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ลูกเต่ารีบรับข้อเสนออย่างรวดเร็ว วันพรุ่งนี้รู้มาว่าคุณตามจะต้องไปหาเพื่อน เพื่อไปปรึกษาเรื่องการสร้างหนังเรื่องที่สอง และคงจะไปคุยกันนานทีเดียว ลูกเต่าคงจะว่างตอนนั้น ถ้าพี่นูนว่างเหมือนกัน เรานัดเจอกันที่ใดก็ได้ แล้วลูกเต่าจะบอกทางบ้านว่าจะไปช้อปปิ้ง คงไม่มีใครมาสนใจ หลังจากนั้นลูกเต่าจะเป็นคนขับรถไปรับพี่นูนเที่ยวเอง เรานัดเจอกันที่ปั๊มน้ำมันก็แล้วกัน แต่เรื่องเนี้ยต้องเก็บเป็นความลับ ห้ามเอาเรื่องที่ลูกเต่าแอบไปเที่ยวไปเล่าให้คนอื่นฟัง เมื่อมีหนที่หนึ่งเกิดขึ้นแล้ว การจะมีการนัดหมายหนที่สองหรือหนที่สามก็ไม่ใช่เรื่องยาก เวลาออกไปข้างนอก ลูกเต่าหรือมายาวีจะใส่วิกผมและแว่นตาดำเพื่อปกปิดหน้าตาไม่ให้ใครจดจำได้ นอกจากนี้รถส่วนตัวที่เดชบดินทร์ซื้อให้ยังติดฟิล์มค่อนข้างทึบ ทำให้มองไม่เห็นจากภายนอก นายคำนูนหาได้พามายาวีไปเที่ยวตามที่เคยบอกไว้ แต่เขาเป็นคนบอกให้ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายเลี้ยวเข้าไปในโรงแรมม่านรูดอย่างชำนิชำนาญ เมื่อได้อยู่กันสองต่อสองแล้ว มายาวีจึงได้รู้ว่าสวรรค์มีจริง ความรักของนายคำนูนแตกต่างกันมากกับเดชบดินทร์ เขามีมัดกล้ามที่แข็งแกร่ง เวลาโอบกอดเธอไว้ในวงแขน ดูเหมือนว่าลูกเต่ากำลังกลายสภาพเป็นเหยื่อที่ถูกงูเหลือมที่ทรงพละกำลังรัดร่างให้ขาดใจตายก่อนที่จะเขมือบกินทีละน้อย ในขณะที่เดชบดินทร์ขาดเสน่ห์ทางด้านนี้ เวลามีความต้องการ เขาก็มักจะเร่งรีบโดยไม่คำนึงถึงหัวจิตหัวใจของฝ่ายตรงข้าม รสรักของนายคำนูนทำให้ลูกเต่าสามารถสรุปได้ทันทีว่าหล่อนควรจะใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับใคร มายาวีหรือลูกเต่าถอดสายสร้อยและจี้เพชรที่ห้อยคอส่งให้ฝ่ายชายโดยบอกว่าให้นำไปขายและเก็บเงินไว้ใช้ ส่วนหล่อนจะบอกกับสามีว่าได้ทำหล่นหายระหว่างออกไปช้อปปิ้งในศูนย์การค้าที่มีผู้คนเบียดกันแน่น ของเล็กน้อยเท่านี้ไม่ทำให้เดชบดินทร์สงสัยอย่างแน่นอน เมื่อสามีหล่อนใช้เงินซื้อหล่อนมาเพื่อความรัก หล่อนก็มีสิทธิ์ที่จะนำเงินส่วนนั้นมาใช้ซื้อผู้ชายเพื่อให้เสมอหน้ากันมิใช่หรือ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ และสามารถเข้าไปกดฟังตอนก่อนหน้านี้จากลิงก์ข้างใต้คลิปได้ค่ะ ถ้ายังไงอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เอกนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ